สวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับที่รักนกเขาใหญ่นะครับ นะครับคลิปนี้บ่าวเกศนะครับ ขออนุญาตนำเสนอนกนะครับ นกเขาใหญ่ราคามิตรภาพนะครับ ครับนกอยู่ใกล้ๆกับเหียกนะครับดึงนะครับผมนะครับ อาการนี้แล้วถ้าไปต่อปลานะครับมีนกเฉลยนะครับผม รับประกันเลยว่าบ่หยุดนกแน่นอนนะครับ ครับนก ตัวขวามือนี่นะครับผม สิบใบแดงนะครับ อืมครับ มี มีขัดให้ฟังนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้เหมือนจะมีคารมนะครับผม โกโฮโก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 นะครับ ตัวนี้นะครับเปิดไว้ที่สิบสามใบแดงนะครับ สิบสามใบแดงนะครับผมนกนะครับ เหมือนจะมีคารมนะครับ นกนิ่งๆนะครับผมนะครับ ขาใหญ่ขาต่ำนะครับนกตัวนี้ขนคุมเข่านะครับผม ครับมีหนุนให้เห็นนะครับ ถ้าเกิดอยู่ป่านะผมว่าต้องเยอะกว่านี้แน่นอนนะครับ นกสองตัวนี้ระดับเทพนะครับคือว่านกช่วงนี้กระทายขนนะครับ แต่ว่าสองตัวนี้เพิ่นจะคึกพิเศษนะครับผมนะครับ โกโก้โกโก้อะไรประมาณนี้นะครับผม อาจจะมีคารมเยอะนะครับตัวนี้นะครับสิบสามใบแดงนะครับอาจารย์ท่านไหนสนใจก็สอบถามนะครับ ทางบ่าวเกศได้นะครับตัวนี้นะครับ มีเฉลยแล้วนะครับ สามสี่โตนะครับผมนะครับ นกคนตอแล้วนะครับช่วงเขาเหลืองมานี่นะครับนกตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ฝึกปีที่แล้วนะครับเป็นนกนิ่งแล้วนะครับคันแล้วนะครับผม เอาไปกัดต่อยอดได้เลยนะครับผมอาจารย์ท่านไหนสนใจนะครับ นี่ครับโกโก้โก้โกโก้โก้โกโก้โก้ขึ้นมาแบบนี้นะครับ เปิดคารมให้ได้ฟังเลยครับ นั่งใกล้ๆแบบนี้เลยครับผมนะครับ อันนี้เป็นขี่ก้อนใหญ่นะครับนี่ครับเบื้องขี่นกนะครับนี่ครับ ขี่ก้อนใหญ่นะครับผมนะครับนกมันจะขึ้นขึ้นต่อเนื่องนะครับผม นะครับ นี่นะครับนก สวยๆนิ่งๆนะครับ อืมครับผม อยู่ไก่ยังเหียกนะครับผมเนาะนะครับ นกสวยๆนิ่งๆตัวนี้สิบใบแดงนะครับตัวนี้พิเศษหน่อยขอสิบสามนะครับ เผื่อจะมีคาลมนะครับเยอะนะครับตัวนี้นะครับผมบ่าวเกศนกเขาใหญ่นะครับขอบคุณอาจารย์ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับผม